สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ ยี่สิบเอ็ด Shotgun ข่าวสั้น แปด นาที เย่ปุ้ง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 นะครับนะก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการข่าวเช้าแบบนี้นะครับนะเป็นตอนแรก อี พี แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนะก็โอ้โหก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อนเลยนะครับนะเพราะว่านี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีเนาะที่ที่ที่เป็นในเอ่อเป็นส่วนของรายการนี้ในวันนี้นะครับนะก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับนะเอาจริงๆในปีนี้เนี่ยผมมีการที่จะเอ่อมีแผนที่จะปรับผังรายการปรับแผนรายการอยู่พอสมควรเลยนะครับนะแต่ว่ารายการหนึ่งที่ผมไม่ได้ปรับอะไรแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้มันดีขึ้นเนี่ยก็คือรายการนี้นะครับนะ ยี่สิบเอ็ด Shotgun นะครับเพราะผมรู้สึกว่าเออมันเป็นรายการที่ดีนะแล้วก็มันทำให้แบบเราเองอะได้ตื่นเช้าด้วยได้อัปเดตข่าวอะไรด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันกันแล้วกันนะครับแต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะกับ พี เค ยี่สิบสี่ นะครับผม พี เค ยี่สิบสี่ นะครับพี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็แอดไลน์ไปได้เลยที่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณนะครับ เอ่ออ่ะทุกคนเรามาดูกันที่เรื่องราวต่างๆเมื่อคืนนี้หน่อยนะครับนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่น่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยก็ต้องเป็นผลการแข่งขันก่อนนะฮะของพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีคู่ใหญ่นะบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมกับไบรตันนะครับนะซึ่งเวสต์แฮมนี่ก็เพิ่งชนะเรามาใช่ไหมแล้วก็เออใครอะฟูลแลมด้วยใช่ป่ะเวสต์แฮมก็คือฟอร์มดีมากๆก่อนหน้านี้นะครับเมื่อคืนเจอกับไบรตันเนี่ยจบเกมนะเสมอไปศูนย์ศูนย์ <coughs> ขออภัยนะครับ จบเกมเสมอศูนย์ศูนย์นะครับซึ่งถือว่าเออผลเอ่อการแข่งขันเนี่ยอาจจะดูแบบน่าผิดหวังไปหน่อยกับทั้งคู่นะแต่แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเรามาดูอันดับในตารางกันกันแล้วเนี่ยผมว่าสกอร์แบบนี้ผลแบบนี้เนี่ยโอเคแล้วนะครับโอเคแล้วโอเคแล้วพวกเขาแบบสูสีกันมากๆจริงๆนะครับนะเออแล้วก็มามากันที่ข่าวต่อไปนะครับนะเป็นข่าวของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับนะก็เมื่อวานนี้นะเว็บไซต์สโมสรก็ได้มีการลง Official แล้วเรียบร้อยนะครับนะว่าทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับนะจะเดินทางไปติดทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะครับนะลุยศึกเอเชียนคัพนะครับโดยโทมิเนี่ยก็เป็นตัวหลักประจำของทีมชาติญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับนะถ้าหากว่าไม่เจ็บไม่ป่วยแต่อย่างใดเนี่ยยังไงก็ต้องไปแน่นอนนะครับนะซึ่งในในแง่เนี้ยในข่าวเนี้ยนะครับนะมันอาจจะมีหลายคนที่อาจจะแบบเอ้ยไม่พอใจทีมชาติญี่ปุ่นหรือเปล่าทำไมถึงเรียกไปนักเตะยังเจ็บอยู่นั่นนู่นนี่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าโทมิเนี่ยคือตอนเนี้ยโทมิเองเขาเขากลับมาซ้อมได้สักพักหนึ่งแล้วนะกลับมาซ้อมได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับการการที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับประเมินแล้วว่าเขาเฮ้ยติดทีมชาติได้เอาไปได้เนี่ยสำหรับผมผมมองเป็นแง่บวกว่าเฮ้ย มันแปลว่าตอนนี้โทมิอาจจะกลับมา ใกล้เคียงจะเต็มร้อยแล้วจริงๆหรือเปล่าเออนะผมมองแบบนี้ก็แล้วกันแล้วก็มองว่าเออก็ให้ไปเรียกความฟิตให้ไปเรียกจังหวะในในเกมทีมชาติก็อาจจะดีดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าอ่าแน่นอนเรื่องของจำนวนเวลาเนี่ยนาทีลงสนามเนี่ยเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็การแข่งขันอาจจะไม่เข้มข้นเท่าพรีเมียร์ลีกเออไปไปเรียกจังหวะไปเรียกความฟิตที่นั่นก็โอเคนะครับนะกับทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับนะสู้ๆนะ แล้วก็อ่ะมากันที่อันนี้หน่อยนะครับนะเสื้อสีขาวนี้คุ้นๆกันไหมทุกคนคุ้นๆไหม นะครับก็เสื้อสีขาวนี้นะฮะมันเป็นชุดการแข่งขันพิเศษของเรานะครับที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับนะคือชุดเนี้ยนะครับมันมาในแคมเปญที่ชื่อว่า No More Red นะครับนะเป็นเอ่อแคมเปญที่การ เป็นแคมเปญที่ทีมเรานะครับนะรณรงค์กันมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สามที่สี่แล้วนะครับนะเกี่ยวกับการต่อต้านอาชญากรรมในลอนดอนนะครับนะซึ่งก็ได้รับความชื่นชมเยอะแล้วก็ปีนี้ก็อีกเหมือนเดิมนะครับนะตามธรรมเนียมก็คือเกมแรกในเดือนเอ่อในเดือนมกราคมนะครับของปีใหม่เนี่ยทีมเราจะใส่เสื้อสีขาวตัวนี้ลงสนามนะครับนะปีนี้ก็มีการ confirm มาอีกหนึ่งครั้งเรียบร้อยแล้วว่าเราจะใส่ชุดสีขาวเหมือนเดิมนะครับนะลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลในรายการ เอฟ เอ คัพวันอาทิตย์นี้นะครับก็อ่ะถือว่าเป็น อีกหนึ่งขาวก็แล้วกันนะครับนะเออปีนี้เป็นปีที่สามใช่ไหมปีแรกใส่ไปแล้วแพ้ฟอเรสต์ปีก่อนใส่ไปชนะออกฟอร์ดนะครับแล้วปีนี้เจอลิเวอร์พูลก็เดี๋ยวว่ากันนะครับนะเออ อ่ะแล้วก็มากันที่ข่าวซื้อขายหน่อยนะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับนะเอาเป็นอันนี้ก่อนก็แล้วกันเมื่อวานนี้ก็ได้มีการประกาศ breaking news ใหญ่ๆเลยนะกับ Tottenham Hotspur นะครับนะว่าเขาได้มีการนะครับนะเรียกตัวเซกิโอ เลกิลอนนะครับเอาจริงๆมันไม่ใช่เรียกตัวหรอกมันคือแมนยูเนี่ยยกเลิกสัญญายืมตัวนะครับนะเลกิลอนเนี่ยตอนแรกเขาอยู่กับแมนยูใช่ไหมพร้อมด้วยสัญญายืมตัว หนึ่งฤดูกาลนะครับกับการเป็นสำรองแบ็กซ้ายนั่นนู่นนี่แต่อย่างที่เห็นกันนะว่าเลกิลอนกับแมนยูก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าที่ควรนะครับนะซึ่งก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันผมว่าเลกิลอนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบแฟนๆแมนยูรักนะแล้วก็เขาทุ่มเทเขาแสดงเห็นความทุ่มเททุกครั้งที่เขาลงเล่นนะครับเพียงแต่ว่าโอเคฟอร์มการเล่นมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ไม่ถูกใจเทนฮากอันนี้ก็ก็ว่ากันนะครับแต่ว่านั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะตอนนี้เลกิลอนเนี่ยเดินทางกลับมาอยู่กับสเปอร์แล้วเรียบร้อยนะครับนะแมนยูก็ยกเลิกสัญญายืมตัว เรียบร้อยแล้วนะครับเออนะ แล้วก็มันมีอีกอันนึงเป็นเกี่ยวกับแมนยูนี่แหละนะครับก็คือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับนะเมื่อวานนี้ฟันเดอร์เบกก็ได้มีการเปิดตัวกับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอหาภาพแป๊บนึงนะ เอาให้มันชัวร์คือมันชัวร์อยู่แล้วแหละแต่หาเดี๋ยวหาภาพประกอบก่อน ผมไม่ได้เตรียมมาผมขออภัย นะครับคือดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันว่าอยู่แมนยูเนี่ยไม่ได้ลงเลยนะครับนะเขาแทบจะไม่ได้ลงเลยซึ่งมันก็น่าเสียดายอ่ะ นะครับมันก็น่าเสียดายก็เลยโอเค ออกไปยืมตัวกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่ากับฟานเดอร์เบกนะครับนะแล้วก็อ่ะอีกคนนึงก็แล้วกันนะครับนะกับคนนี้บ้างนะครับมาที่เวสต์แฮมนะตอนนี้โรมาโน่ก็ออกมารายงานนะครับนะว่าทั้งโมนาโกแล้วก็เวสต์แฮมนะครับนะกำลังที่จะตกลงสัญญากันได้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับทีโมเคเลอร์นะครับกองหลังอเนกประสงค์ของเวสต์แฮมนะครับที่กำลังจะย้ายไปโมนาโกนะครับนะด้วยสัญญายืมตัวนะครับโดยในการยืมตัวครั้งนี้จะมีค่ายืมตัวนะครับนะเป็นค่าแป๊ะเจี๊ยนิดหน่อยประมาณ ห้าแสน ห้าแสน ยูโรนะครับนะซึ่งก็อาจไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดอยู่แล้วนะครับนะทั้งสองทีมคุยกันได้และเชื่อว่านักเตะก็จะย้ายไปโมนาโกแน่ๆนะครับเออก็ สู้ๆนะครับแล้วก็มากันที่ข่าวใหญ่เมื่อคืนหน่อยดีกว่านะครับกับเจดอนซานโชนะโอ้โห ปีกตัวจี๊ดนะครับล่าสุดก็ไปสร้างชื่อนอกสนามอีกแล้วนะกับซานโชนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนทั้งออนสตีนนะครับนะทั้งโรมาโน่ทั้งเบนยาคอบนะครับนักข่าวชื่อดังหลายต่อหลายท่านเนี่ยรายงานพ้องต้องกันนะครับนะว่าตอนนี้บรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับนะกำลังให้ความสนใจที่จะขอยืมตัวเจดอนซานโชมาใช้นะครับในช่วงครึ่งฤดูกาลที่เหลือเออซึ่งก็ต้องบอกว่าเออ อืมสำหรับผมนะตอนนี้ด้วยพฤติกรรมซานโชเอ่ยทั้งทั้งที่มันออกมาผ่านสื่อทั้งที่เราเราไม่ทราบหลังสื่อเนี่ยนะครับนะผมว่าด้วยแบบเนี้ยมันมันยากมากนะที่จะหาสักทีมหนึ่งสักคนหนึ่งที่ที่รับเขาได้รับนิสัยเขาได้แบบเนี้ยผมมองว่าดอร์ทมูลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะ ไม่ใช่สิเรียกว่าเป็นทีมเดียวเลยก็ว่าได้ที่น่าจะ เอาอยู่อะที่น่าจะยังรับพฤติกรรมตรงนี้ได้เพราะมันคือทีมเก่ากันใช่ป่ะล่ะแล้วก็แล้วก็คิดมาตลอดแล้วก็สุดท้ายก็เป็นดอร์ทมูลจริงๆที่ที่ให้ความสนใจเข้ามานะครับซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะย้ายไปดอร์ทมูลกันด้วยนะใช่ไหมโรมาโน่ก็บอกว่าตอนนี้นะครับนะ เอ่อกำลังเจรจากันอยู่กับเรื่องของค่ายืมตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยนะครับนะโครงสร้างค่าเหนื่อยจะแบ่งจ่ายยังไงนะครับค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์ของซานโชเนี่ยกับดอร์ทมูลผมว่ามันอาจจะสูงเกินไปยังไงถ้าเกิดแมนยูอยากจะให้ซานโชออกจากทีมเนี่ยในช่วงมกราเนี่ยก็คงจะต้องช่วยในเรื่องของค่าเหนื่อยจะครึ่งครึ่งหกสิบสี่สิบเจ็ดสิบสามสิบอะไรไม่รู้แหละก็ก็ก็ไปคุยกัน ก็ไปคุยกัน เออนะครับเจดอนซานโชนะครับ เออแล้วก็มากันที่ข่าวดีนิดนึงก็แล้วกันนะกับเจมส์มิลเนอร์นะครับนะจ่าเจมส์จ่าเจมส์นะจ๊ะเมื่อคืนนี้จ่าเจมส์มิลเนอร์เนี่ยก็ลงเล่นเป็นตัวจริงนะนี่ให้ดูนะครับ นี่เบอร์หกนะครับเจมส์มิลเนอร์ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับไบรตันนะครับนะและด้วยการลงเล่นแบบนี้นะทุกคนรู้หรือไม่นะครับล่าสุดนะเจมส์มิลเนอร์ลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไปแล้วทั้งหมดหกร้อยสามสิบสองนัด หกร้อยสามสิบสองนัดนะครับนานมากเยอะมากเยอะมากๆนะครับนะเท่ากับไรอันกิกแล้วเรียบร้อยนะครับนะถือว่าเป็นสถิติสูงสุดที่แบบ อันดับต้นๆของลีกเลยนะครับนะแล้วถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะในนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้นะครับนะเจมส์มิลเนอร์ยังมีโอกาสนะครับที่จะสามารถทำลายสถิติอันดับหนึ่งได้นะครับซึ่งอันดับหนึ่งก็คือเกเรตแบร์รี่นะอดีตกองกลางแมนซิตี้เอเวอร์ตันแบบนี้นะครับ อีกแค่ ยี่สิบ นัดเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเจมส์มิลเนอร์ได้ลงเล่นอีก ยี่สิบ นัดนะครับ เขาจะสามารถทำลายสถิติของแกเรตแบร์รี่ได้นะครับ ยี่สิบ นัดเนี่ยก็ตีไปฤดูกาลหน่อยๆนะ ถ้าเกิดสมมติว่าปีนี้ลงเต็มฤดูกาลแล้วปีหน้าอีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่งก็เกินแล้วนะครับ แต่ก็ก็คงอาจจะยังไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นหรอกนะ แต่ก็ถือว่ายินดีด้วยมากๆกับเจมส์มิลเนอร์นะครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่มีสภาพร่างกายที่ดีมากๆ มีมาตรฐานสูง แล้วก็มีวินัยมากๆจริงๆนะครับและกับเจมส์มิลเนอร์ยินดีด้วยนะครับ เออ อ่ะทุกคนโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะกับรายการข่าวเช้านะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ผมมีแผนที่จะปรับปรุงรูปแบบรายการให้มันดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันก็แล้วกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับนะวันก็วันพุธแล้วใช่ไหมก็ขอขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนก็แล้วกันนะครับนะ ไม่เจ็บไม่จนเจอคนที่ดีแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย